ในวันนี้เราจะพาทุกคนไปดินแดนในฝันที่จังหวัดน่านกัน ในทริปนี้เราจะไปกัน 3 วัน 2 คืน เดี๋ยวเรามาดูกันว่าในวันแรกเราจะไปเที่ยวที่ไหนกันบ้าง ไฟล์ที่เราจะไปในวันนี้คือสายการบินนกแอร์ ออกจากดอนเมืองเวลา 7:55 น.ถึงน่านก็ประมาณ 9 โมง
ตอนนี้เราก็มาถึงสนามบินน่านนคร จังหวัดน่าน เวลา 9 โมงเช้า เดี๋ยวเราจะออกไปเอากระเป๋าแล้วก็ไปที่รถเช่าของเรากัน ตอนนี้ก็กำลังจะเดินไปที่ลานจอดรถของสนามบิน จะไปจุดที่จอดรถเช่า วันนี้เราเช่ารถ CHR สีขาว เดี๋ยวเราจะมาที่รถเช่าของเราคันนี้ อันนี้เส้นทางที่ไปวัดพระธาตุแช่แห้ง วัดพระธาตุแช่แห้ง ทางเข้านมัสการองค์พระธาตุแช่แห้ง ตอนนี้เราก็มาถึงพระธาตุแช่แห้งแล้ว แต่องค์พระธาตุในวันนี้กำลังบูรณะอยู่ ตอนนี้เราจะมาไหว้วิหารพระเจ้านอน วิหารพระพุทธไสยาสน์อยู่บริเวณด้านหน้าของพระธาตุแช่แห้ง อันนี้คือพระธาตุเกศแก้วจุฬามณี บริเวณนี้จะเป็นด้านในของวิหารพระพุทธไสยาสน์ออกมาด้านนอกก็จะเป็นศาลเจ้าหลวงเท้าขากาศ
อานุกัม
เดี๋ยวเราเอาดอกไม้ไปไหว้พระธาตุด้านในกัน ไปด้านในครับ
มัน กันเราได้กินสักหน่อยกินสักเล็กน้อยกินสัก1 500เมื่อเรา นางอามิตัตตาปันนาจึงกล่าวว่าลูกกันลามาอาบนอกิน
ด้านข้างขององค์พระธาตุก็จะเป็น
ยังเงินเราลาเจ้าโสภาเหยน้อยนาและที่หลิงกูก็จับหนี
อุโบสถ
โหปีก็เอาสีที่กันก็เอาลูกและเมียหนีไปอยู่ เป็นโอวงกดนี้ อยู่ทั้งหลายก็พอดีสักอย่างนะ
ในวิหารนี้สุภาพสตรีห้ามเข้า
ตาผู้บางเอา
ตอนนี้เราจะไปที่ม่อนกิ่วม่วงกัน อันนี้กิ่วม่วงฮิล
อีก300 เมตร จุดหมายของคุณจะอยู่ทางซ้าย
ทางขึ้น ตกลงเราอยู่ตรงไหนไม่ใช่ตรงขึ้นตรงนั้นหรอ
ไม่ใช่ครับ นี่เรามาที่นี่เดอะวิวกิ่วม่วง
เอาไหนอะร้านอาหารอะ
หมายของคุณอยู่ทางซ้าย
บริเวณนี้จะเป็นด้านหน้าของเดอะวิวกิ่วม่วง นางแบบครับ ขอดูหน้านิดนึง ขอบคุณครับ ด้านนี้ก็จะเป็นร้านกาแฟเดอะวิวกิ่วม่วง แล้วก็ดอยภูคาจะอยู่ตรงด้านหน้า โซนนี้จะเป็นโซนร้านอาหารนะครับ
สำหรับร้าน เดอะวิว กิ่วม่วง ตั้งได้มาประมาณ 4 ปี แต่สำหรับโซนร้านอาหารตั้งมาได้ประมาณปีกว่าๆ เดี๋ยวตอนนี้เรามาดูวิวด้านนอกของร้านอาหารกัน ว่าวิวด้านนอก เป็นยังไงบ้าง
ตอนนี้อาหารมาเสิร์ฟแล้วมีอะไรบ้างเอ่ย ขนมจีนน้ำเงี้ยว ลาบ
ลาบเนื้อหมูเกลือ นี่หน้าตาดีมากอืม
ขอบคุณครับ
โอเค
อันนี้คือกะเพราหมูสับ
อ๋อ โอเค
อันนี้มาเสิร์ฟอีกอย่างหนึ่งคือ อันนี้คืออะไรเอ่ย
ทำขนมจีนหมูยอ
ตำขนมจีนหมูยอ สั่งมาทั้งหมด4อย่างทานกัน2คน เหงา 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 ทำไมกวนเหรอฮะ <laughs> ไม่ให้กวน สวัสดีจ้ะ
สวัสดีค่ะ
ทานอะไรดีเนาะ ผมสั่งอะไรไปนะครับ
อเมริกาโน่น้ำผึ้งนะคะ
อเมริกาโน่น้ำผึ้งเย็น
ค่ะ
นะครับ โอเค ครับผม
ค่ะ
อันนี้ได้แล้วคืออเมริกาโน่น้ำผึ้งนะครับ
กระปุกละเท่าไหร่คะ
40 บาทค่ะ
เอาอันนี้ไปกินเลย
มันคืออะไรครับ
มันคือสตรอเบอรี่อบแห้ง
สตรอเบอรี่อบแห้ง
อ๋อ โอเค อันนี้คือมะยงชิดปั่น
มะยงชิด
ครับ
ป่นเนาะ
เงา ว่าไง ทำไมหน้าตาบู๊บู๊อย่างงี้ฮะ เดอะวิวกิ่วม่วง บริเวณทั่วๆไปก็จะมีขายของที่ระลึก ชิงช้า ตอนนี้เดอะวิวกิ่วม่วงสร้างโซนที่เป็นที่พัก ด้านล่าง บริเวณนี้ก็เป็นถนนลอยฟ้า เส้นหนึ่ง อ๋อ ตอนนี้ถึงแล้วครับ ถนนหมายเลข3
จุดหมายของคุณอยู่ทางซ้าย
ตอนนี้เราก็มาถึงถนนหมายเลข3แล้ว เงียบมาก ไม่มีคนเลย บริเวณนี้ก็จะเป็นที่จอดรถของ จุดชมวิว ตอนนี้เป็นเวลาบ่ายโมงตรง อากาศ กำลังร้อน ถนนหมายเลข3ในวันที่คน ไม่พลุกพล่าน ในวันที่คนน้อย นี่ตอนนี้เรากำลังจะผ่านโค้งหมายเลข3กันแล้ว ตรงนี้จะเป็นจุดชมวิว
Scenic Area เนี่ยเหรอ Scenic Area เขาผ้า
เหรอเขาเรียกเขาพับผ้าเหรอ
อ้าวไม่รู้อะ Scenic Area จอดก่อนขอมิวขอ
บริเวณนี้ก็จะเป็นจุดชมวิวอีกหนึ่งจุด คือโค้งพับผ้า ตอนลงนี่น่าจะง่ายกว่าตอนขึ้น อันนี้ก็ถึงแยกที่จะไปทาง
เลี้ยวซ้ายเข้าสู่ถนนหมายเลข 1256 แล้วเลี้ยวซ้าย
บ่อเกลือ เส้นนี้ที่พรุ่งนี้จะไปดอยภูคา อันนี้จะเป็นบ่อเกลือโบราณ ตอนนี้ก็อยู่ที่บ้านบ่อเกลือแล้ว เดี๋ยวเราจะเดินไปที่ บ่อเกลือสินเธาว์ภูเขา แห่งเดียวในโลกกัน ทางเข้าก็จะอยู่ทางด้านนี้
เนี่ยมาดูสิคะเนี่ยปลาเต็มเลยอ่ะ
เหรอ
ไปดูปลากัน
ตอนนี้ นางเอกของเรื่องกำลังจะลงไปดูปลา แต่ไปเจอไก่อยู่ข้างหน้า
เฮ้ยพี่โจ๊กปลาเต็มเลยอ่ะ นี่เข้ามาดิ โอ้
<laughs>
โห
คุณขวางทางไก่อ่ะ ไก่จะเดิน หลบไก่เขาหน่อย อ้าว <laughs> ไก่เดินข้ามลำน้ำ
เธอรู้ปลาใช่ไหม
ลำน้ำมางแห่งบ้านบ่อเกลือ
ปลาเยอะแยะเลย
<laughs> ไก่เดินข้าม
ถ้ามันรู้เรื่องนะเดินไปเดินมา
ด้านนี้ก็คือบ่อเกลือโบราณ ที่เขาตักน้ำเอาไปต้ม เกลือ ด้านคานไม้ข้างบนบุคคลภายนอกห้ามขึ้น แต่ถ้าเกิดด้านบริเวณนี้สามารถขึ้นได้
ไม่เดินไป
อ่ะงั้นเดี๋ยวเอา
ไม่เดินไปก็บอก
อันนี้เป็นเกลือสปา4 ซอง 100เอา12 ซองเอาคละกลิ่นไปแล้วกันครับ
แล้วอันนี้เป็นอะไรนะคะครีมเหรอคะ
มันจะเป็นแบบครีมครับเปิดดมกลิ่นได้นะครับ
ครีมเกลือ
ช่วงนี้หยุดต้มก็เลยไม่มีเกลือเป็นตัวอย่างให้ดู เดี๋ยวเรามาดูที่เก็บเกลือกัน โอ้ เกลือเยอะมาก อันนี้ก็คือดอกเกลือเนาะ
มาทุกครั้งอมทุกครั้ง
แต่เค็มกว่า
ไม่ได้มันไม่ต่างกันมาก
เหรอ
ครับ
อันนี้บ่อเจ้าหลวง
น้อย
ตอนนี้ถึง ทางเข้า บ้านสะปันแล้ว
ขับต่อไปอีก2 กิโลเมตร
โอ้ดูยอดเขาข้างบนสิครับ สูงจัง ก็จะเป็น ที่พัก
ที่งานกางเต็นท์เต็มเลย มีคนกางนะมีเต็นท์เต็มเลย
ที่พักต่างๆตั้งแต่ปากทาง ใช่อันนี้บ้าน
นี่ไงคู่นี้ที่เราเจอที่นี่ไงพี่โต๊ะ
อันนี้บ้านทานหมอก
ที่เราเจอที่ หมายเลข3อ่ะ
อันนี้บ้านทานหมอกตรงนี้จะเป็นอะไรเอ่ยชมดอยโฮมสเตย์ มีสุขโฮม ด้านหน้าภูเขา เป็นพรมแดนระหว่างไทยกับลาว อันนี้พบรักณสปัน ทางซ้ายมือก็จะเป็นลำน้ำ ว้า อันนี้คืออุ่นไอมาง อันนี้เปิดเป็นที่แรกของสปันอุ่นไอมาง คนก็จะมาพักที่นี่เยอะอยู่อุ่นไอมาง นี่เดี๋ยวเขาจะมาถ่ายรูปกันตรงนี้ นี่ร้านครูพึ่งเดี๋ยวจะมาทานข้าวเย็นนี้กัน ร้านครูพึ่ง ด้านนี้จะไปทางน้ำตกสปัน ตอนนี้เราจะไปวัดบ้านสปันกัน ทางขึ้นวัดบ้านสะปันก็จะชันพอสมควร ตอนนี้เราก็เดินทางมาถึง วัดสะปัน ทางขึ้นวัดสะปันจะขึ้นยากนิดนึง อันนี้ ด้านหน้านี่เพิ่งบูรณะเสร็จใหม่ๆเนาะ โอ้เดี๋ยวเราเข้าไปไหว้พระด้านในกันก่อน จากด้านในโบสถ์เดินออกมาด้านนอก ที่เห็นข้างหน้าคือเทือกเขาหลวงพระบางกั้นพรมแดนระหว่าง ประเทศไทยกับประเทศลาว วัด บริเวณนี้จะเป็นวิวที่เราถ่ายจากวัดบ้านสะปัน ที่พักเราจะอยู่บริเวณ ตรงกลาง จะมีบ้านอยู่ประมาณ9หลังคือสะปันวิว ส่วนข้างบนด้านบนจะเป็นดอยอิงดาว บริเวณด้านนี้ก็จะเป็นลานกลางเต็นท์ของวัดบ้านสะปัน เดี๋ยวเราลงไปที่ หยุดเวลาคาเฟ่กัน ตอนนี้เรามาจอดรถที่ลานจอดรถ สำหรับ จะมาที่ร้านหยุดเวลาคาเฟ่ ตอนนี้เราก็มาถึงแล้วหยุดเวลาคาเฟ่ สวัสดีครับ วันนี้จะรับอะไรดี
เอาน้ำสิงหนึ่งขวด
ถ้าเกิดเป็นน้ำที่ไม่ใช่เป็นกาแฟเอาอะไรดี
ค่ะแนะนำตอนนี้เรามีเมนูสมูทตี้ค่ะมีอะโวคาโดสตรอเบอรี่ค่ะ
น้องสั่งอะไรพี่ตกลง
งั้นเป็น อะโวคาโด นมสด
โอเคได้ครับอะโวคาโดนมสด
ค่ะ ค่ะ
ถ้าเกิดเค้กนี่แนะนำตัวไหนครับ
แนะนำเป็นเค้กนมสดค่ะแล้วก็ทาร์ตบราวนี่ค่ะ
ตอนนี้เราก็จะมาดูวิวของหมู่บ้านสะปัน ที่มองจากร้านหยุดเวลาคาเฟ่กัน วิวตรงกลางก็จะเป็นแต่ทุ่งนาสีเขียวทั้งหมด ตามด้วยทิวเขา
จากด้านนี้กองอำนวยการ เราก็จะขึ้นไปที่พัก ด้านบน ที่พักที่เห็นก็จะเป็น ที่ห้องที่1ห้องที่2ห้องที่3ห้องที่4ห้องที่5ห้องที่6ห้องที่7ห้องที่8อันนี้อ่านว่าอะไรเนี่ยมัว8ที่พักสปันวิวคืนนี้ นี่คือบรรยากาศห้องพักสปันวิว ด้านโน้นก็จะเป็นวัดบ้านสปันที่ตะกี้เราไปกันมา ข้างในก็จะเป็นเตียง2เตียง ไม่มีแอร์ มีพัดลม ส่วนด้านขวามือก็จะเป็นห้องน้ำ ห้องน้ำแบบ กึ่ง outdoor กึ่ง indoor แต่พูดถึงห้องก็โอเคก็ใช้ได้อยู่ ตอนนี้เรามาทานข้าวเย็นที่ร้านครูผึ้งกัน หมูกรอบมีไหมจ๊ะ กะเพราหมูกรอบไข่ดาว อันนี้ก็เป็นบรรยากาศของร้าน ครูผึ้ง มีลำน้ำว้า อยู่ด้านหน้า อาหารมาแล้ว อันนี้จะเป็น
กะเพราหมูกรอบไข่ดาว
กะเพราหมูกรอบ อันนี้แกงจืด แล้วก็นี่คะน้าหมูกรอบไข่ดาว บรรยากาศยามเย็นที่สปันลำน้ำว้า
สำหรับด้านนี้ก็เป็นป้ายชื่อที่พักต่างๆในบริเวณนี้
อันนี้บรรยากาศตอนกลางคืนของที่พักสปันวิว
คืนนี้นอนท่ามกลาง สายฝน ดูซิไฟจะดับนานแค่ไหนเนี่ย ไฟดับพัดลมก็ดับ
นะ ไฟดับพัดลมถ้าดับแล้วก็เราก็ต้องถนอมมือถือเราสิเนาะ เพราะว่ามันใช้เป็นไฟฉายได้พี่ตุ้มมีไฟฉายมาไหม ไฟฉายหน่อยจะไปฉี่ มีไฟฉายไหม
จะไปฉี่ตอนไฟดับเนี่ยนะ
ไม่แต่คุณมีไฟฉายไหมยืมไฟฉายหน่อยนะเดี๋ยวจะไปฉี่ก่อนนอน
ดูซิข้างนอกดับเยอะขนาดไหนเนี่ย
ดับทั้งหมดเห็นไหมล่ะมีแต่นู้นเขานู้นไม่ดับ
ดับยาวเลยคราวนี้
บรรยากาศตอนเช้า เมื่อคืนฝนตก แต่ไม่มี หมอก